เป็น migraine แล้ว ดื่ม alcohol ได้ไหม ดื่มแล้วหายปวดหรือปวดกว่าเดิม คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับมาร์ค Migraine Physical Therapist จาก Smile Migraine อีกแล้วนะครับ วันนี้มาร์คจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ alcohol และ migraine กัน หลายคนคงทราบอยู่แล้วนะครับว่าการดื่ม alcohol ในปริมาณที่เล็กน้อยเนี่ยสามารถช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคทางระบบหัวใจและหลอดเลือด หรือ cardiovascular disease ได้ แต่ alcohol นี่แหละครับเป็นตัวร้ายสำหรับชาว migraine เลย เนื่องจากการดื่ม alcohol สามารถทำให้หลอดเลือดทั่วร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลอดเลือดในโพรงสมองของคุณนั้นขยายตัวได้ และการที่หลอดเลือดขยายตัวนี้แหละครับจะทำให้สารสื่ออักเสบในเลือดออกมาแหวกว่ายในสมองและกระตุ้น migraine ได้ในที่สุด ในขณะเดียวกันการดื่ม alcohol ในปริมาณที่มาก จะทำให้ร่างกายขาดน้ำหรือมีภาวะ dehydration นั่นเอง ซึ่งตัว dehydration นี้จะกระตุ้นสมองส่วนที่เรียกว่าไฮโปทาลามัสให้เสียสมดุล และเกิดการสร้างคลื่นไฟฟ้าสมองอ่อนๆ ที่กระตุ้น migraine หรือเรียกว่า cortical spreading depression ซึ่งมีผลต่อการกระตุ้นอาการปวด migraine และในที่สุดเราก็จะต้องทนปวด หัว migraine ไปอีกนานครับ แต่อย่าเพิ่งมอง alcohol ในแง่ร้ายจนเกินไปสำหรับบางคนการดื่ม alcohol เพียงเล็กน้อย ย้ำเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ สามารถช่วยให้สมองผ่อนคลาย และก็ลดปวด migraine ได้ แต่ถ้าคุณเผลอดื่มเยอะเกินไป รับรอง หัวระเบิดแน่ครับ โดยสรุปแล้วดื่ม alcohol ได้ไหมถ้าเป็น migraine อันนี้เป็นเหตุผลที่ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลครับ ถ้าหากเราปวดบ่อยๆ ปวดมากๆ แนะนำว่างดไปเลยครับ เพราะ alcohol เสี่ยงต่ออาการปวดหัวของคุณอย่างแน่นอน แต่สำหรับคนที่ปวดน้อยๆ อยากดื่มและใจรักใน alcohol สามารถดื่มได้ในปริมาณที่เล็กน้อย และควรดื่มในช่วงที่ไม่มี migraine attack ทั้งนี้คุณต้องรู้ว่าร่างกายของคุณสามารถรับปริมาณ alcohol ได้มากน้อยแค่ไหน สมมุติว่าถ้าเราเคยดื่ม alcohol ไปสักประมาณ 1 ขวด แล้วเกิดอาการปวดมาก ดังนั้นคุณต้องรู้แล้วว่าควรทานไม่เกิน 1 ขวดนะครับ ในบางครั้งเราก็สามารถสนุกได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมี alcohol นะครับ แค่น้ำเปล่าก็สามารถสนุกได้กับคนที่เรา อยู่ด้วยแล้วสนุกด้วยครับ